วันนี้ผมจะกินสุภาพนิดนึงนะจ๊ะ
อืม
น่าเห็นไหมเออเนี่ยมันต้องอย่างนี้สิ
จัดไปค่ะ คำโอโอ
ฉีกก่อนเลย
อืม
ขอใช้หน่อยนะ
จัดไปเลยครับ
คำโอโอนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel วันนี้อยู่กับแขกรับเชิญพิเศษนะคะ พี่โจ Channel นั่นเองนะคะหล่อที่สุดในคลิป
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผู้ชายคนเดียวครับ
<laughs> รับมุกทันนะคะ
โอเคครับ
วันนี้มาบุกถึงส้มตำบ้านนอกเนาะ
ใช่ไก่ย่างบ้านนอก
ไก่ย่างบ้านนอกแบบไก่ย่างสีสันน่ากินมาก
ใช่
ตามมาจากคลิปของพี่เขาเนาะ ได้จัดเมนูอะไรให้เขาวันนี้
วันนี้จะพามาชิมส้มตำไทยนะครับเป็นตำไทยใส่ไข่เค็มแล้วก็จะมีหมูยอด้วย
น่ากินมาก
เป็นอ่าเป็นเมนูที่อ่าทางนี้ขายดีเหมือนกันครับ
กินกันเลยเนาะหิวมาก
โอเคแซ่บๆคุยกันนานแล้ว
พร้อม
มาเด้อจ้าแซ่บๆเหมือนกันจ้า
นี่มากินคาโอครับ
คำโอโอเลยเนาะวันนี้เนาะ
โอเคต้องมาจัดคาโออยู่แล้ว
โอโอ
เปิดมือก็ได้นะ
นี่นะคะ
ขอไข่เค็มก่อนเลย
ไข่เค็มนะ
ใส่กับหมูยอ กินซุดรวดยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ
ส่วนรวดภาษาอีสาน
อืม
มาช่องโจ Channel นี่หนึ่งแหละต้องต้องมีส่วนร่วมหน่อยนึง
อืมอร่อยเวอร์วังอลังการ
อือ
ไม่ได้อวยนะทุกคน
ส้มตำจะออกแบบเปรี้ยวหวานอืมเผ็ดนิดนึง
อร่อยจริง ชอบชอบแบบเปรี้ยวๆหวานๆ มากับพี่เจนนะคะ
ตามคนเอาอยู่
วันนี้มากับพี่สาว
เฮ้ยแต่ในช่องไม่ค่อยเห็นออกคลิปด้วยกันเลยกับพี่สาว
ไม่ค่อยได้ออกพี่เจนทำงานประจำ
ไม่ค่อยได้ออก
อ๋อ
อยู่คนละที่ด้วย ของไหนอ่ะ
ดูผมออกคลิป เหมือนคนดำไปเลยเนาะ
อืมเป็นกับเป็นกับเงา
<laughs> เป็นเงาเงาใช่ไหม
จริงๆพี่เขาตัวไม่ดำนะ
เฮ้ยพี่เพิ่มแสงให้ตัวเองหน่อยค่ะ
อืม เริ่มไงอ่ะ
ช่างไฟเข้าด่วนค่ะ
อืม นี่ ไก่ย่างบ้านนอกครับ ไม้นี้ก็ยี่สิบห้าบาทครับ
ถูกมาก
มีสอง
ตัวใหญ่มาก
ทุกคน
ใช่มีสองราคา
ชิ้นใหญ่มาก
อืมฮึ
ใหญ่เท่าหน้าเลยอ่ะ
ใหญ่จริง
ใหญ่ลองเข้าไป
แถวบ้านขายขายสี่ห้าสิบอะ
อร่อย
แต่
ใช้มือเลยนะคะทุกคน
สังเกตสาวๆเขากินเก่งนะครับจัดไปรอบนึงแล้วรอบสองกินต่อได้เองเนี่ย ไม่รู้ว่าไปไว้ไหนก่อน
มีพื้นที่ว่าง
แอบนินทาต่อหน้า
กินไม่เยอะพี่แต่กินได้ตลอด
อ๋อ
อันนี้พี่โจขายส้มตำไก่ย่างรวยยัง
อันนี้ก็เป็นรายได้เสริมนะครับ รายได้ที่เราได้จาก YouTube ทุกวันนี้มันก็การันตีไม่ได้นะเราต้องหาอาชีพทำอย่างของน้องยังมีไลฟ์สดขายของใช่ไหมขายเสื้อผ้าเหรอ
มีบ้าง
อืม ของพี่อยากทำเกี่ยวกับอาหารก็เลยทำส้มตำไก่ย่าง อนาคตอยากทำร้านใหญ่ๆ แต่ไม่รู้จะมาแนวโน้มแบบไหน
เห็นพี่โจกินส้มตำแบบน่าอร่อยมากแล้วคือแบบเป็นเพื่อนในเฟซเนาะแล้วเห็นพี่เขาโพสต์แบบไก่ย่างไก่ย่างตรงปกเนาะ
อร่อยนะหอม
ก็ไม่ได้เฟกเราออกตามรูปถ่ายก็ออกอย่างนั้นเลย
ไก่เลี้ยงเองใช่ไหมคะ
เลี้ยงเองครับในห้างสรรพสินค้า
โดย เราเลี้ยงในห้าง
จับจับจับจากในห้างมา
อือฮึ
ไก่แข็งแรงมาก
ชิมไข่เค็มก่อน
ไข่นัวๆ วันนี้ผมจะกินสุภาพนิดนึงนะจ๊ะ
อืมตามสบายเลยพี่
ปกตินี่ยับเยินหมดปีเละหมดแล้วเนี่ย
อืออ่า
อืม
น่าเห็นไหมเออเนี่ยมันต้องอย่างนี้สิ
สองมือเลยนะ
ดูใครจะกินแซ่บกว่ากันครับเดี๋ยวคอมเมนต์บอกด้วยนะ เพราะสาวๆก็แซ่บอยู่แล้วแหละตั้งแต่ยังไม่กินเลย
อืม
อืม อันนี้ เกรงใจพี่เฉย
อืมเกรงใจพี่หนูเกรงใจมากเลยอ่ะ
อืม อืมคำโอ้เลยเนาะ
อืม
อืม
เผ็ดประมาณนี้โอเคไหม
กำลังดี
เนาะ
แบบเนี้ยกินได้เยอะถ้าเผ็ดกว่านี้จะกินได้น้อย
ใช่ เพราะผมยังสัมผัสความเผ็ดไม่ได้มาก ปกติจะกินเผ็ดมากนะ
ร้อยเม็ดอะไรอย่างงี้ปะ
อืมถึง
เดี๋ยวให้
อันนี้คือ
ลองไหม
ให้ไปซ้อมก่อนนะ
กับธรรมดา โอเค
ห้าไปสองพี่เผ็ด
พอดีแหละพี่โจเปิดร้าน
พี่ไม่กินเผ็ดเหรอคะ ไม่กินเผ็ดเหรอคะ
กินเผ็ดมากครับ
หมายถึงว่าเราอ่ะต้องไปซ้อม
อ๋อ
ก็กินแต่ละครั้ง น้ำหูน้ำตาไหลตลอด
กระเพาะเราไม่ดี
อืม
อันนี้ก็ข้าวเที่ยงแล้วนะทุกคนข้าวเช้าข้าวเที่ยงมัดรวมกันมาอีกแล้ว
ของเราอะไรข้าวเที่ยงรอบสอง
ใช่ <laughs> เดี๋ยวกินตลอดไป
นี่นะทุกคนพี่เจนทำคางมาแล้วนะ
อ่า
สำหรับใครที่ติดตามอัปเดตเนาะ
อืม
แต่ว่ายังไม่ได้ตัดไหมนะจะไปตัดไหม
อ๋อ
หมายยังอยู่
วันนี้แหละ
แล้วก็ใช้ชีวิตปกติมา
หมอก็ห้ามอะไรนะ
<laughs> ห้าม ห้ามดื่มแอลกอฮอล์หมอแค่ห้ามเรื่องแอลกอฮอล์ของหมักของดอง
อืม อืมไม่กินเลยใช่ไหม
ก็กินนะคะ
เมื่อกี้ก็กินส้มตำปลาร้าไปอยู่นะ
จะเลยเหรอ กิน
เออใช่เขาห้ามปลาร้าด้วยนะตามหลักนะเคยได้ยิน
มัน วันที่สิบแล้ว เพราะว่าตอนนี้คือกินไปแล้วมันก็ไม่รู้สึกคันหรืออะไรคนเหมือนกับแผลมันหาย โชคดีเป็นคนแบบไม่ค่อยเป็นอะไรกับ ไม่ค่อยอักเสบไม่ค่อยอะไร
เออเป็นโชคดี ขอคำโอ้แล้วกันนะ
จัดไปค่ะ
อืม
อืมเป็นตาแสบ มีคนบอกให้หมวยพูดภาษาอีสานทั้งคลิป ได้นะทุกคนแต่ว่า มันจะมีเล็ดลอดเป็นภาษาไทยออกมาอยู่นะ ไม่ได้แบบว่าอะไรใดๆนะทุกคนคืออยู่สุรินทร์มาสิบปีคนสุรินทร์เขาไม่พูดภาษาอีสานนะ
อืม
ต้องอธิบายก่อนแต่ว่าถ้าอยากได้คลิปแบบว่าอีสานทั้งคลิปเดี๋ยวจัดให้นะคะ อืม
ขอน้ำส้มตำหน่อย
อร่อย
อันนี้เขาเรียกว่ามากินโดยเฉพาะนะ
ใช่
อืม
ล่าสุดพี่โจกลัว
กลัวอะไร
กินเยอะ
กินเยอะ
อันนี้เกรงใจแล้วนะนี่
อืม เนื้อกินน้ำเปล่านะทุกคน
ตอนนี้พี่เจนหายออกไปจากจากช่องแล้วนะคะไม่ได้ยินเสียงแล้วเนาะ
ไม่อยู่เลยมั้ย เขามีสมาธิมาก
อืม แซ่บอีหลีอ่ะ
ครับแซ่บแน่ หมู
อือหือ
ตึก
เป็นไร มันยังไม่ถึงเราต้องจัดมันถึงสักหน่อยแล้ว
พี่ขนาดนี้ลูกโดดเลยไหม
มันต้องถึง
ลูกโดดถึงกับอันนี้ประมาณสองโดดนะเนี่ย หวานต้วย
แซ่บ
จริงๆพี่ต้องเล่าอีสานหน่อยนะแต่ว่า
บอกเป็นบอก
ตกตกอีสานอยู่ตอนนี้ตกไทยเสีย
อีสานตกไทย
ไม่ที่นี่เขาพูดภาษา
บอกว่าเราอยู่กับคนพูดกลางเราก็ต้องเรามันจะ
ไทยหรือ
หลงพูดกลางนะจริงๆแล้วว่า
เห็นไหม เหมือนกัน
บอกเล่า ประมาณนั้น
ที่นี่ไม่มีเขมรเนาะพี่
อ่าบ้านสวนไม่มีครับ
โซนนี้ อืม
อยู่ข้างถนนทุกคนเสียงรถจะอาจจะไหลจังหน่อย เราจัดกัน
ตาเราก็จะตาเราก็จะเหลือกหน่อยนะคะ
ไปไปมามา
ขอโทษขออภัย
อะไรวะก็ทำอะไรกันเนี่ย สำหรับสาวๆรอบที่สองเราทุน กินให้เก่งมาก ย้ำอีกทีหนึ่ง
มากินจริงๆ
คุ้มค่าคุ้มค่า
นานๆมาเอาให้คุ้ม ขับรถมาหลงทางด้วยไงหิวข้าวมาก
อืม อืม
ก็บ่นอยู่นะว่าถ้ามาถึงไม่อร่อยนี่เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะคะทุกคน คำโอโอ
ฉีกไก่เลย
อืม
ขอใช้หน่อยนะ
จัดไปเลยครับ
คำโอโอนะคะทุกคน
อืม
เออชอบกินหนังไก่อะ
อร่อยเวอร์วังอลังการ
เฮ้ยหนังหนังไก่อร่อยครับมันจะออกนัวๆนิดนึง อันนี้พี่หมักค่อนข้างนัวไปหน่อย
อันนี้หมักเองใช่ไหมพี่
ใช่หนักหมักเองครับ
อืม
สูตรคิดเองไหม
คิดเองครับ ไม่เหมือนใครใน YouTube เดี๋ยวก็จะเปิดคอร์สสอนเลย
อืม เก่งนะเนี่ย
ทำเพจไว้อยู่ แต่ว่ายังไม่เริ่มทำเริ่ม <laughs> เริ่มเปิดให้คนเข้ามา เป็นโครงการเฉยๆ
กินคำใหญ่มาก
กินคำใหญ่มาก ถามคนจัดกันหมดแล้วเนี่ยเก่งจังเลย
อันนี้หมวยแย่งหมวยกับพี่เจนแย่งพี่โจกินหรือเปล่า
อืมใช่
พอดีแหละอิ่ม
อืม
อิ่มอกอิ่มใจ
ใครผ่านไปผ่านมา เส้นเฉลิมพระเกียรตินะคะที่บุรีรัมย์ก็มาจัดได้นะทุกคน
อือฮึ อืม
หรือว่า เหมือนพี่โจจะมีเบอร์ใช่ไหม
มีครับ
ใครหาร้านไม่เจอก็โทรหาได้นะทุกคน
ใช่อยู่ตามคลิปผมมีตลอดมีมีใต้ใต้คลิปก็มีครับ แล้วครั้งรถส้มตำก็ถ่ายลงคลิปตลอด โทรติดตลอด
อันนี้เกรงใจพี่โจอยู่นะนิดนึง
อืม
กินแบบว่าสุภาพนะนี่
จริงๆนิดนึงนิดนึง
มารยาทอะ
ขนาดมีมารยาทเนาะ
ปกติพี่ก็จับยกฉีกเลยนะ
อืม
แต่เนี่ยเราก็
ได้อยู่นะพี่
อืม
พี่ไม่ต้องเขินหรอก
ไม่ที่หนีบตัวไว้นี่คือแบบกลัวนั่งกันไม่พอไง
<laughs> ต้องหนีบขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาล่ะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ส้มตำไข่เค็ม แล้วก็ไก่ย่างนะคะของพี่โจ Channel อร่อยเวอร์วังอลังการ confirm นะคะทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบายขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณด้วยนะครับผม
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะพี่โจขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ